สวัสดีครับผม A&N Channel ครับ ทุกคนครับวันนี้ผมขออนุญาตรีวิวนะครับ ตัว ไมค์ไวเลสนะครับ ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ Blink นะครับผม เป็นตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ของขวัญวันเกิดนะครับ ที่คุณภรรยาผมนะครับ ซื้อให้เนื่องในวันเกิดนะครับ ก็คือผมก็บ่นอยากได้นานแล้วแหละนะครับ เขาก็เลยแบบ F มาให้นะครับ ส่งมาให้ผมเลยนะครับ ได้รับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ แต่ยังไม่แกะ ยังไม่แกะกล่องด้วยนะครับ ทุกคนรอมาแกะนะครับ แล้วก็รีวิวนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ แบบเป็น รีวิวฉบับนี้ครับ เป็นรีวิวแบบบ้านๆนะครับ ทุกคนแบบ ในเรื่องของวิชาการในเรื่องของ IT เนี่ยคือผมอาจจะไม่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าคือรีวิวในฉบับของผมนะครับ เป็นมือใหม่นะครับ เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่ที่ อยากจะมีแบบ ไมค์ไวเลสนะครับ แบบติดอกแบบไปเวลาไปบอกไปอะไรอย่างเงี้ยทุกคน คือแบบเวลาเราเสียงที่เข้ามือถือเนี่ย บางทีมันก็ไม่ เข้าค่อยเข้าแรงแล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับ ก็เลยอยากได้เสียงที่มันแบบ smooth ขึ้นแล้วก็สม่ำเสมอขึ้นนะครับ ก็เลย บ่นว่าอยากได้ตัวไมค์ไวเลสนะครับ ภรรยาผมก็เลยแบบจัดให้เลยเนื่องในวันเกิด 16 พฤษภานะครับ 2564 ประจำปีนี้ครับทุกคนนะครับ ก็ สั่งนะครับวัน เขา F ให้ผมวัน เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็มาถึงเลย อันนี้คือ ร้านเทพแกดเกตนะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะ คือเขาบริการดีอะตอบทุกคอมตอบทุกแบบคือเราถามไปเขาก็ตอบทุกอย่าง แล้วก็เขาก็จัดส่งให้เลยนะครับ เดี๋ยวมาแกะพร้อมกันนะครับ แกะเลยครับผม แกะไปพร้อมๆกันเลยครับ พร้อมแล้วก็แกะเลย อุ้ย เป็นยังไงนะ มีอะไรในกล่องครับทุกคนมาดูพร้อมๆกัน โอ้กล่องใหญ่อยู่นะ ว้าวมาแล้ว มีอะไรอีก มีกันกระแทก โอเค ในกล่องไม่มีอะไรแล้วครับระวางได้ ต่อมา นี่ saramonic blink 500 Pro Set B5 หรือว่า B5 นั่นเองนะครับ คือจริงๆมันมีหลายเซตครับทุกคน B1 ถึง B6 เลย นะครับ คือ B5 เนี่ยมันทำไมถึงสั่ง B5 B5 นั้นเป็นเซตที่ตัวเชื่อมนะครับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เสียบกับเข้า ถ้าเกิด เขาถ่ายโดยกล้องนะก็คือจะมีตัวรับสัญญาณนะครับ ก็จะเป็นตัวพอร์ต 3.5 เนาะ ที่เสียบตรงนั้นเข้ากับตัว รับสัญญาณของเขา แต่ว่าตัวเนี้ยตัวรับสัญญาณผมน่ะ คือผมใช้โทรศัพท์Note 20 Ultra ทุกคน มันเป็น Type C นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยสั่งตัวเจ้าเซต B5 เพราะว่ามันเป็น Type C ที่เชื่อมเข้ากับโทรศัพท์นั่นเองนะครับ มีอะไรในกล่องนะครับ แกะไปพร้อมๆกันเลย กล่องเขาก็ดูดีนะครับ สวยเลยแหละนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ชมเลยนะครับ น่าจะแท้แหละ เพราะว่าเพจนี้ก็คือน่าเชื่อถืออยู่คนตามประมาณ 200,000 กว่านะครับ อันนี้ราคาที่ได้มาทุกคน 8,900 บาทนะครับ แต่เขาบอกว่า คุณจ่ายสดเนี่ย โอนจ่ายสดเนี่ยเขาลดอีก 5% นั่นหมายความว่าผมได้ลดลงไปอีก500 บาท เท่ากับว่าตัวนี้ซื้อได้ในราคา 8,450 นะครับ 50 บาทคืออะไร 50 บาทคือค่าส่งเคอรี่นะครับ อ่ะ ผมค้นดูในตัว Shopee Lazada หรือว่าเว็บออนไลน์นะครับ เว็บช็อปออนไลน์เนี่ยก็คือราคานี้เลย 8,900 8,900 8,900 เพราะว่าเขาบอกว่ามันออกมาใหม่นะครับ มันเป็นตัว เวอร์ชั่นใหม่เขาบอกงี้นะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันลดเหลือประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ แต่ก็คือ มันใหม่อะเนาะเราก็ต้องอยากได้ตัวใหม่ถูกต้องไหมครับ อ่ะ อ๋อมันมีซีลอยู่ข้างในเดี๋ยวแกะอีก คือ ใหม่ นักรีวิวก็รีวิวแบบฉบับบ้านๆนะครับทุกคน โอเค ออกมาแล้วโอ้ยสวยงาม ดูสิครับ ดูพรีเมียมเลยนะ ดูดิ ข้างในมีอะไรนะครับ แกะยังไงอ่ะ กดตรงนี้ โหเป็นแม่เหล็ก ว้าว ยังไง มีอะไร อันนี้น่าจะเป็นคู่มือ ตัวนี้คู่มือเป็นซองซิปอย่างดีทุกคนนะครับ ซิปแบบพลาสติกอะนะครับ นะครับ มันบอกว่าอย่างเงี้ย อันนี้น่าจะเป็น warranty card ใบรับประกันนะครับ ตอนนี้มีใบรับประกันมาให้นะครับ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานครับ รุ่นอันนี้เป็นแบบ 1 ตัวรับแล้วก็ 1 ตัวส่งนะครับ ไม่ใช่แบบมันจะมีแบบตัว2แบบพิธีกร 2 คนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ด้วยอันนี้คือผมคนเดียวส่วนใหญ่ผมถ่ายคนเดียวผมก็เลยสั่งตัวเดียว ตัวนั้นมันตัวถ้าเป็น 2 ตัวมันจะ10,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้ 8,000 กว่านะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น ซองใส่ถือได้เลยเห็นไหม แบบพกพาสะดวกครับทุกคน ยังไม่ดูข้างในนะ แพคเกจจิ้งเขาสวยมากเลยอะ ตัวนี้เป็นกล่องอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสายชาร์จก็มันมีอะไรมาให้ อ๋อ หมดละนะครับ อันนี้ก็บูนุ่มนะทุกคนโอ้ยคือพรีเมียมมาก อ่ะ บังไหมเนี่ย โอเค หลบๆนิดนึง สิ่งที่ได้มานะครับ อยู่ในกล่องนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นตัว ขน ผมขอเรียกว่าขนนกแล้วกัน เขาใช้ทำอะไรนะครับ เหมือนแบบไปติดตรงหัวไมค์อะตรงที่มันแบบมีเสียงแบบมีลมเห็นไหมคือผมเปิดพัดลมอะลมมันก็จะกระเพื่อมแบบเวลาแบบเราพูดเนี่ยเสียงมันก็จะได้ไม่แบบโดนลมมากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็น Type A มาให้ Type A กับ Type C นะครับทุกคน 2 สายนะครับ ตัวนี้เป็น ไมค์ที่เชื่อมกับตัวส่ง ที่แบบเราไม่อยากให้มันติด เขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจำไม่ได้ เรียกผิดนะครับ นี่เปิดออกมาแล้วนี่เป็นซิป อย่างดี ดูมีความแข็งแรงนะซิปเนี่ยข้างในตอนนี้เขาบอกว่า มันเป็นแท่นชาร์จในตัวนะทุกคน เดี๋ยวเปิดพร้อมกันเลยนะครับ นี่มันจะมีปุ่มให้ Open เดี๋ยว Open แล้วกัน ปึ้ง Open แล้วนะครับ ผมให้ทุกคนดูก่อน ผมยังไม่เห็นแล้วเนี่ย แป้นแป้น ว้าว นี่ไงที่ผมบอกเมื่อกี้ ตัวนี้จะเป็นตัวรับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งนะครับ ตัวเดียวนะครับ ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมดึงออกมันจะมีแท่นชาร์จในตัวนะครับ ตัวชาร์จนะครับทุกคน 2,000 มิลลิแอมนะครับ เชื่อมต่อได้นะครับ เขาบอกว่าไกลสุดนะ100 เมตรเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปทดสอบกันนะครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ แกะไงอ่ะ จะพังไหมเนี่ย ต้องค่อยๆแกะทุกคน อันนี้มีแท่นชาร์จ เอาขึ้นไฟแล้วอ่ะ สงสัยเขาชาร์จมาจากโรงงานนะครับ ตัวส่งสัญญาณนะครับก็นี่ครับตัวไมค์จะอยู่ตรงนี้นะตัวนี้เป็นตัว เสียบ 3.5 A ตัว 3.5 นะครับใช้แชทตัวนี้เสียบเพื่อจะต่อขึ้นมาหนีบไว้ปกเสื้อตรงนี้นะครับเพื่อแบบบางคนก็ไม่ชอบแบบนี้นะครับก็เราสามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้เป็นไมค์นะครับตัวไมค์นี่คือใช้ถ้ามันมีลมแรง ที่ผมบอกนะครับก็เราก็ใช้ขนนกติด เวลาลมเข้ามาแบบเสียงมันจะได้ไม่แบบเหมือนลมพัดอะนะครับ ก็ประมาณนี้โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนีบนะครับสามารถหนีบได้เลย หนีบที่ปกเสื้อแบบนี้นะครับแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ได้เลยนะครับแล้วก็พูดไปอันนี้ถ้าเกิดสะดวกแบบนี้หรือ เราอยากจะถือแบบนี้ก็ได้แบบสมมติว่าบังเอิญอ่ะมีคนที่เราอยากสัมภาษณ์คือเราซื้อมาตัวเดียวเนาะแล้วก็พูดแล้วก็ยื่นให้เขาเหมือนแบบมีไมค์อ่ะทุกคนประมาณนั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด เครื่องเลยแล้วกัน ตัวชาร์จตัวนี้จะเป็น Type A นะทุกคนนะครับนี่ตัวนี้ ตัวชาร์จจะเป็น Type A นะครับปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปิดเลยแล้วกัน มาแล้วเห็นไหม อันนี้ระดับเสียงอะไรมี6ระดับนะครับ1 2 3 4 5 6ตอนนี้ที่มันเซตมาให้เนี่ย มันอยู่ที่ ระดับ 5 นะครับ เอ๊ะทำไมมันวิ่งแล้วอ่ะมันได้ยินเสียงผมเหรอ ตัวนี้เป็นตัว รับสัญญาณครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบคุณภาพเสียงกันว่าจะเป็นยังไงระยะใกล้แล้วก็ระยะไกลนะครับทุกคน โอเคครับ ครับผมวิธีการเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับโทรศัพท์นะทุกคน ตัว ที่เป็นตัวรับสัญญาณที่เป็น Type C นะครับก็คือเข้ากับ ที่ผมเลือกนะครับเข้ากับเครื่องโทรศัพท์ของผมก็คือ Samsung Note 20 Ultra นะครับถ้าท่านมียี่ห้ออื่นที่เป็น Type C ก็สามารถเชื่อมได้ครับผมวิธีการง่ายๆคือเชื่อมต่อเหมือนการชาร์จแบตเลยครับทุกคนก็เสียบเข้าเหมือนอย่างในรูปนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราก็จะพามา เที่ยวชมสถานที่ ที่สวยงามแห่งหนึ่งในจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดู โบสถ์ หิน โบสถ์ที่ใช้ แกะสลักด้วยหินนะคะ เป็นรากไม้ที่ใหญ่มาก ไม่รู้ว่าเขาเอารากไม้มาจากที่ไหนนะคะ คือแบบ ใหญ่ ใหญ่มาก ดูสิ
ครับผมก็ได้ทำการรีวิวนะครับการทดสอบ การใช้แล้วก็เสียงที่ใช้นะครับพอดีผมไปที่พาทุกท่านครับไป vlog นะครับ สถานที่ที่วัดนิมิตภูข้าวนะครับพุทธนิมิตภูข้าวที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นการเดินนะครับเดินไปคุยไปนะครับก็ระยะห่างก็ คือเขาบอกว่าตัวนี้มันสามารถส่งสัญญาณได้ถึง100 เมตรนะครับก็คือก็ลองทดสอบแล้วนะครับ ระยะใกล้ระยะไกลนะครับก็ เสียงก็ชัดเจนดีครับทุกคนขนาดพูดแบบ ค่อยๆแผ่วๆนะครับก็คือบางทีเราเข้าไปในเสียงในพื้นที่อย่างที่เข้าไปวัดเนี่ยคือต้องรักษาความ สงบนะครับก็ไม่ได้เสียงส่งเสียง ดังนะครับก็คือเราสามารถพูดค่อยๆนะครับเบาๆได้นะครับก็ เสียงก็เข้าโทรศัพท์ดีแล้วก็คุณภาพเสียงจากวิดีโอคือเยี่ยมมากทุกคนนะครับ ก็ให้ทุกท่านตัดสินใจเอานะครับเพราะว่าตัว ไมโครโฟนนะครับไวเลสไร้สายนะครับก็มีหลายยี่ห้อนะครับซึ่ง ที่ผมเลือกยี่ห้อนี้เพราะว่า มันมีให้เลือก Type C นะครับ Type C ที่เสียบกับสมาร์ทโฟนให้เลือกนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็ ใช้ตัวนี้นะครับ เป็นการบันทึกเสียงณขณะนี้นะครับผม ก็ให้ทุกท่านนะครับลองวิเคราะห์ดูการรีวิวที่ผมรีวิวในครั้งนี้นะครับเป็นการรีวิวแบบบ้านๆนะครับทุกคน จะหวังวิชาการจากผมนี่คือไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็คือรีวิวบ้านๆตามสไตล์ผมนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็ถ้าท่านไหนนะครับที่มีคือผมพูดตกหล่นไปหรือว่ามีคำแนะนำดีๆนะครับก็เรียนเชิญนะครับแนะนำได้ที่ใต้เม้นต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม ก็ เว็บ ที่ผมซื้อนะครับเทพแกดเกตนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์แล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็คือบอกไว้ก่อนว่า ไม่ได้โฆษณาไม่ได้ค่าโฆษณาจากเว็บนี้นะครับก็คือที่ตัดสินใจซื้อก็คือ1แหละเพจเขามีความน่าเชื่อถือคนติดตามประมาณ 200,000 กว่าคนนะครับแล้วก็เวลาเราทักแชททัก inbox ไปเนี่ยเขา ตอบไวแล้วก็ให้คำแนะนำดีนะครับแล้วก็ เขาส่งของไวด้วยทุกคนนะครับสมมุติว่าสั่งเมื่อวานวันนี้ได้รับแล้วนะครับก็คือไม่ติดเสาร์อาทิตย์ด้วยเนาะก็ อยากแนะนำนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ก็คือเหมาะสำหรับสาย vlog สายที่แบบชอบทำคอนเทนต์นะครับหรือว่าใครที่อยากจะเอามาคือใครที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับทุกคนก็แนะนำเลยเพราะว่าบางทีเนี่ย เสียงที่เราพูดเข้ากับโทรศัพท์โดยตรงเลยเนี่ยบางทีมันก็ขาดขาดหายเบาบ้างดังบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับก็ ราคา ก็ 8,900 นะครับผมได้ลด 500 นะครับอย่างที่เคยเรียนไว้ข้างต้นนะครับก็ถามว่าแพงไหม สำหรับ สายถ่ายคอนเทนต์อย่างผมมีช่อง YouTube อย่างผมเนี่ยผมว่ามันคุ้มค่ามากนะครับเพราะว่าเราทดสอบคุณภาพเสียงแล้วคือโอเคเยี่ยมเลยนะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้ก็ ถ้าชอบนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย